สวัสดีครับ ต่อเดอะแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า ครับมากันที่อาคารชาติชายฮอลล์วันนี้มากันที่โคราชครับเดี๋ยวไปดู line up ของส่วนทางฝั่งของสโมสรฟุตซอลไทยอาร์มี่ครับมีผู้รักษาประตู ยี่สิบสาม ครับดารากรคุณประสุรศักดิ์อังสุรินทร์ คุณ เริ่มคิกออฟครับเป็นทางฝั่งของ ฟุตซอลไทยอาร์มี่ครับ บุกจากขวา อนุพงศ์ อ้าวแล้วมาเลยครับประตูแรกครับของฟุตซอลไทยอาร์มี่ครับ ในนาทีที่ สามของเกมการแข่งขันครับจากอนุพงศ์ฤทธิธาพรมครับ คึง อยู่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษครับก่อนที่จะอัดด้วยซ้ายลูกนี้ ธนันชัยยกขึ้นไปข้างบนอ้าวแล้วมารับบอลตรงนี้ได้สวยได้แปรเรียบร้อยเลยครับ สองศูนย์ ครับฟุตซอลไทยอาร์มี่ครับจาก เสาเอกยิ่งถาวรครับ ลงมาสลับกับเพื่อนแล้วก็ บวกสกอร์ให้กับฟุตซอลไทยอาร์มี่ได้เลยครับ นาทีที่หกครับของพีเดียดแรกครับ เข้าจุดนัดพบได้ ตามสูตรครับ รอ tap in ที่เสาสองยังติดเซฟผู้รักษาประตูอยู่ได้ออกบอลไวมาทางฟุตซอลไทยอาร์มี่หลุดเข้ามายังติดเซฟของ KMT เช่นเดียวกันเอาเลยฮะย้อนกันไปย้อนกันมาทางคู่ครับแล้ว KMT คึงบอลขึ้นมาหลอกยิงแล้วได้แปรยัดตรงนี้เอาเลยครับประตูตีไข่แตกขึ้นมาของด้านของ KMT เป็นวันลบปานสมสวยครับ เนี่ยได้ tap in แล้วก็ยกบอลข้ามผู้รักษาประตูของไทยอาร์มี่เข้าไปครับ เอาเลยครับโอกาสแล้วเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ของ บอลยาวไปข้างหน้านี่ก็โดนดักได้อ้าวแล้วดักคืนได้ครับทางฝั่งของ KMT ได้ยิงโอ้โห เต็มหลังเท้าดีจริงๆครับจักรพงศ์ ประตูตีเสมอของ KMT ราชพฤกษ์ฟุตซอลคลับครับ สุวิชยานุพงศ์ครับอัดเต็มหลังเท้าเลยครับจากจังหวะผิดพลาดนิดๆหน่อยๆของฟุตซอลไทยอาร์มี่ครับ ของบอลเข้าเท้าขวาแล้วก็ได้ อนุพงศ์อืมอันนี้ก็โดนดักได้ดักได้แล้วขึ้นมา จักรพงศ์ได้หลุดขึ้นมายิงด้วยขวาโอ้โห แล้วพลิกขึ้นนำเลยครับทางด้านของ KMT ราชพฤกษ์ เป็นสองประตูของจักรพงศ์ โอ้จากตามอยู่สองประตูครับในช่วงต้นเกมครับเร่งเครื่อง ยิงสามลูกรวดเลยครับทางด้านของ KMT ราชพฤกษ์ครับแต่ต้องชมจังหวะตั้งแต่นนทพันธ์นะครับที่ ยกบอลไปให้ ลูกนี้ติดบล็อกแล้วย้อนขึ้นมาอ้าวชิงจังหวะได้ของโอ้โหแล้วมีจังหวะปั๊มอ้าวแล้วบอลมันเป็นใจให้กับทางด้านของ KMT ครับ เป็นทางด้าน KMT ราชพฤกษ์ครับ แค่ต้องชมปวลิตเนี่ยนะครับที่ไปปั๊มแล้วบอลมันเป็นใจครับไหลไปหน้าประตูให้ ทางฉงายได้ยิงเข้าไป เป็นประตูที่สี่ครับให้กับทาง KMT ครับในพีเรดที่สอง อ้าวแล้วโดนจิ้มได้เอาเสียบอลกลางทางทางฝั่งของ KMT หลุดขึ้นมาสองนนทพันธ์ยัดมาแล้วก็ได้ด้วยครับประตูที่ห้าของ KMT ราชพฤกษ์ฟุตซอลคลับครับ โดนเฉือนๆครับแต่ก็ มาถึงมนมนัสต้องแก้ไข อ้าวแล้วไม่ดีแล้วพนันชัยได้ยิงยัด ยิงซ้ำอีกทียังเซฟสองเซฟสามเซฟไม่ไหวครับ เสียประตูจนได้ครับทางฝั่งของ KMT ครับแล้วก็เป็นทางฝั่งพงศกรประตูที่สามให้กับฟุตซอลไทยอาร์มี่ครับไล่ขึ้นมาสามประตูต่อห้า แล้วก็ จบเกมการแข่งขันครับที่อาคารชาติชายฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาจังหวัดนครราชสีมาครับจบเกมการแข่งขันเป็นทางด้านของ KMT ราชพฤกษ์ฟุตซอลคลับครับเอาชนะฟุตซอลไทยอาร์มี่ไปห้าประตูต่อสามครับอาร์มี่ มีสามคะแนนจากสามนัดครับ